สวัสดีครับ พบกับ Pangpond เล่นเกม LINE Rangers นะครับ วันนี้ผมจะมาเปิดกาชานะครับ คลิปนี้คือเป็นคลิปที่ผมอัดไว้ล่วงหน้านะครับ ส่วนคำใบ้โคโลโบนี่จะมาไหม ต้องรอติดตามดูตอนเย็นเอานะครับ ไม่รู้ว่าจะมีคำใบ้โคโลโบหรือเปล่า เห็นว่าคุณนิจิบอกว่าจะไปไลฟ์ทางการ ไม่รู้ว่าจะได้ข้อมูลอะไรมาหรือเปล่า มา ไม่รู้ว่าโคโลโบเรื่องต่อไปจะเป็นเรื่องอะไร อันนี้ก็ไม่แน่ใจ คือจะเริ่มไลฟ์ตอนไหนก็น่าจะ 18 นาฬิกาแหละ เวลาเดิม อุ้ยสวดเกียร์เหรอ ไหนดูสิ ไม่ค่อยน่า สนใจเท่าไหร่ มา ขอให้ได้บอสมืดแล้วกันนะ ไอดีนี้พอดีเกียร์โหดๆก็มีแล้ว ไม่รู้ว่าโคโลโบเรื่องต่อไปจะเป็นเรื่องอะไร ผมก็คิดว่า เป็นเรื่องที่คน ไม่เคยขอหรือเปล่า หรือว่าเป็นเรื่องที่คนแบบ เป็นเรื่องชอบเฉพาะกลุ่มหรือเปล่า หรือจะเป็นเรื่องดังมาก อันนี้ไม่แน่ใจ โคโลโบเดือนสิงหา ผมว่าน่าจะเป็นโคโลโบเฉพาะกลุ่ม และเดือนธันวาน่าจะเป็นโคโลโบดังๆเลย ผมว่าโคโลโบตามที่พวกคุณขอ หลายๆเรื่องนี่ผมว่า มันคงไม่มาทันทีหรอก เอาจริงค่าลิขสิทธิ์อย่างแพงเลย อย่างดาบพิฆาตอสูร หรือเรื่องต่างๆ อันนี้ผมไม่รู้ว่าค่าลิขสิทธิ์ไหนแพง วันพีซวันพีซ นารูโตะนารูโตะก็ใช่ นารูโตะนี่ถือว่าดังนะ โคนันด้วย โคนันค่าลิขสิทธิ์น่าจะแพงเพราะว่ามันดังมากอ่ะ ถึงแม้ตอนนี้ผมจะไม่ได้ดูแล้วก็ถือโคนัน แต่ดาบพิฆาตอสูรนี่ก็น่าสนใจนะ ก็อยากให้เอามาเหมือนกันนะ แต่เอามาเดือนธันวาเถอะ ส่วนเดือนตุลานี่อยากเรื่องที่อยากให้เอามาคือรักพิชิตโลก แล้วก็รักรัก100คน แล้วก็เจ้าสาวแฝดห้าก็ได้มาถ้าพลิกมาได้นะ ยังไงผมก็ไม่เชื่อคุณบิ๊กกุ๊กกุ๊กอยู่แล้วแหละ ว่าโคโลโบเอ้ยว่าโคโลโบเรื่องนั้นจะไม่มา ยังไงก็ไม่เชื่อ 100% เพราะว่าเกมยังไม่ปิด เพราะว่าเกมยังไม่ปิดเลย ผมเลยไม่เชื่อ เพราะว่าเดี๋ยวก็มีสักวันแหละที่โคโลโบที่เราขอที่จะมาได้เอาจริง ผมว่าต้องมีสักวันแหละ มันแค่ยังไม่ถึงเวลาที่จะมาเฉยๆ แล้วมันมีโคโลโบเรื่องหนึ่งนะมาแล้วแบบไม่คาดคิดว่าจะมาคือท่าสุดแกร่งแห่งหน่วยป้องกันอสูร ทั้งที่คนขอไปมาหลายปีแล้วนะไม่มาสักที แต่ก็มาเฉยเลยอ่ะตอนเดือนตุลาเอางงจัดเลย แล้วก็มีโคโลโบเรื่องหนึ่งนะ คือผมอ่านคอมเมนต์แล้วอ่ะแต่ละช่องนี่และไลฟ์ทางการนี่ ไม่มีใคร โอ้โหเปิดไม่ได้เลย ไม่มีใครขอเรื่องนี้เลย อย่างโยซากุระนี่ ไม่รู้ว่าทางญี่ปุ่นคนขอหรือเปล่าเนาะอันนี้ผมไม่แน่ใจ โยซากุระนี่ไม่มีใครขอเลยอ่ะ ในทางไทยอ่ะแบบ แล้วมาได้ไงอ่ะ และหลายคนก็บ่นด้วยนะอุ้ยเรื่องนี้มันไม่ดังไม่รู้จักเลยอ่ะ ก็ตามนั้นแหละแต่เรื่องนี้ผมรู้จักอยู่ แต่ไม่รู้จักชื่อ เรื่องอ่ะ คือผมก็เลยคิดว่า วิเขาอาจจะมีโอกาสเอาเรื่องที่แบบเราไม่รู้จักมาอีกก็ได้นะ ปีหน้าเนี่ย แต่เดือนนี้ไม่แน่ใจ เดือนนี้ไม่แน่ใจนะไม่ได้พูดผิดเดือนหน้าไม่แน่ใจเลย ว่าจะเอาเรื่องที่คนขอมาเยอะๆนี่จะเอามาหรือเปล่า ผมว่าน่าจะเป็นอนิเมะดังเฉพาะกลุ่มแหละ ดูทรงแล้วอ่ะอันนี้เดานะ น่าจะเป็นเรื่องตามที่ผมบอกแหละบอกไปแล้วอ่ะ มาบอสมืดเถอะออกมา บอสมืด โอ้เกลือครับ ขนาดพูดเรื่องโคโลโบไปแล้วก็เปิดไปแล้วเปิดไม่ออกเลย บอสมืดต้องมาก่อนเดี๋ยวนักรบชาเคยเปิด ยังไม่เหลือไว้เปิดโคโลโบแล้วไอ้นี่หลังนี่หนักเลย เปิดไม่เหลือตั๋วแล้วครับงานนี้ ออกมา โอ้โหคนดีสลุด โอ้โหผมว่าต้องมีหลายคนอิจฉาแน่เลยอ่ะคนที่ไม่ได้คนที่สล็อตอิจฉาแน่เลยอ่ะงานนี้ เปิดได้เฉยครับ ผมอยากได้บอสมืดครับท่าน โอ้โหได้คนนี้สล็อตมาเฉยเลยไอดีหลักผมยังไม่มีคนนี้สล็อตเลยครับ แต่ไอดีนี้มีคนนี้สล็อตเฉยเลย มาหาบอสมืดต่อ ขอให้ได้เถอะ บอสมืดแต่ได้คนนี้สล็อตเฉยเลยอ่ะ วอตมากอ่ะ โอ้โหมูนักข่าว มาเผื่อได้บางนักรบช้าง ไม่เปิดตู้นี้ให้ได้บอสมืดเถอะ ตู้นี้หวดแนะนำเลย ตู้ไหวพริบอ่ะหัวสุด คือหัวสุด โอ้โหไม่ได้เลย เดี๋ยวจะเปิดตู้บนนี้ไม่ ขอบอสมืดขอบอสมืดได้คนนี้สล็อตแล้วถือว่าดีใจอยู่ โอ้โห บันเทิงแน่งานนี้ มา โอ้ยอย่างเกลือ แต่เฮ้ยพูดผิดไม่เกลือไม่เกลือได้คนนี้สล็อตถือว่าไม่เกลือครับ มาดูเลยคนนี้สล็อต คือไม่เกลือ เปิดได้คนนี้สล็อต เป็นเรนเจอร์ที่เก่งเป็นอันดับ2ครับ ในไลน์เรนเจอร์ที่มีคนใช้เยอะที่สุด ใช้คำว่าเป็นอันดับ2ที่มีคนใช้เยอะที่สุดในเกมป้องกัน แต่ตัว damage ใน ID นี้มีไหม แทบจะไม่มีเลยครับโอ้โห ดูตัว damage ผมไม่มีเลยมีตัวเดียวอ่ะ นี่ตัว damage ตัวเดียวสายไปพิบอ่ะแต่แทบจะไม่ได้ช่วยอะไรเลยแล้วก็ตัวแจกฟรีอ่ะ ง่อยจัดอ่ะ ตอนนี้ผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณครับ